เครื่องรางม้าเสพนาง จะมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ เป็นรูปม้าอยู่ในอิริยาบถกำลังเสพสังวาสกับสตรี ถูกปลุกเสกเน้นให้มีอาถรรพ์แรงทางเสน่ห์ พุทธคุณของม้าเสพนาง ใครมีไว้บูชา หญิงเห็นรัก ชายเห็นรัก มีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น เกิดเมตตารักใคร่ จะโดดเด่นในเรื่องเมตตามหาเสน่ห์ สมหวังในเรื่องความรัก ชีวิตครอบครัวมีความสุขความเจริญ เดินไปแห่งหนตำบลใด จะมีแต่คนให้ความอนุเคราะห์อุ้มชู ไม่อดอยากยากไร้ มีคนอยากพูดคุย อยากรู้จักด้วย มีเสน่ห์ดีนักแล ผู้ที่เหมาะจะบูชา การบูชาม้าเสพนางนั้น ไม่ได้จำกัดแค่ผู้ชายเท่านั้นที่บูชาได้ จริงๆแล้ว